ครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาลองทำกับดักปูดูนะครับโดยที่ ใช้ปี๊บนะครับใช้ปี๊บแล้วก็ใช้ เหยื่อล่อนะครับเหยื่อของเราก็จะใช้เป็น ไส้เดือนนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ จะลองเอาเหยื่อ เนื้อไก่สดดูนะครับแต่ว่า ไม่มีนะครับหาซื้อไม่ได้ก็เลยใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับกับพี่ซิดนะครับ เจ้าเก่าลายเดิมนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่มากนะครับปิ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะฝังปิ๊บลงไปนะครับ
น่าจะโอ้ เนาะ
เอาดินใส่ข้างๆคือมันสูงเลยนะ แต่ปูแถวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเพื่อนเนาะ แต่น้ำมันแห้งเนาะ อันนี้ เป็นสระนะครับนะสระน้ำ ไม่แน่ใจว่าจะมีปูเยอะหรือเปล่าเนาะ แต่ก็ต้องลองดูอีกที เนาะเพื่อนๆเนาะก็จะลองทำปิ๊บเดียวนะครับเอาหลุมเดียวนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ พอได้ผลนะครับก็จะ ใช้หลายๆหลุมนะครับทำหลายๆหลุม แต่วันนี้จะมาลองทดสอบดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อน รอบๆสระนะครับแต่อาจจะมืดหน่อยนะครับเนาะ
จะไหลนี่แก้ว
เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวยังไงค่ำๆนะครับเรามืดๆเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่านะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าตรงสระนี้ก็มีกบนะครับมีกบอยู่ด้วยเดี๋ยวจะเอา เบ็ดนะครับ ลองมา ใส่กบด้วยนะครับลอกกบด้วยว่าจะติดหรือเปล่าหรือว่าจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ค่ำๆนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับเพื่อนๆเนาะ
ไม่น่าล่ะถึงไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับเพื่อนๆ ก็ หลุมปูของเรานะครับ ลองมาดูแล้วก็ น่าจะมีปูอยู่ ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ มีปูอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะเพราะว่า เหมือน ไม่ได้ผลเนาะวันนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนนะกับเหยื่อเขียดดู ไม่ได้ผลเนาะเดี๋ยวยังไง จะลองใช้คราวหน้าจะลองใช้ไอเหยื่อ เนื้อไก่สดดูนะครับเนาะเพื่อนๆว่าจะได้ผลไหม เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ ถือว่าวันนี้เราลองมาทำหลุม ปู นะหลุมล่อปู ก็ ไม่ได้ผลนะเพื่อนๆมีปูเข้าลงหลุมอยู่ประมาณ ไม่เยอะนะประมาณ 6-7 ตัวนะครับไม่ถึง10 ตัวเนาะ ก็ถือว่า ทำหลุมเขียดเหยื่อไส้เดือน ยังไงไม่ได้ผลเนาะก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะลองทำ เป็น เหยื่อ เนื้อไก่สดดูอีกทีเนาะว่าจะได้ผลหรือเปล่านะก็ วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเพื่อนๆเนาะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ยังไงคลิปหน้า จะลองทำหลุมปูเหยื่อ ไก่สดให้เพื่อนดูอีกที นะเพื่อนๆเนาะก็ขอสวัสดีครับผม